ออฟทีม
เราใช้ Teemo อีกแล้ว
แล้วต้องออฟ Teemo ว่ะ
พูดคำว่าคาดคาดเริ่ม
<laughs> กูชอบวิธีนี้ว่ะ มันรู้สึกได้ถึงพลังดีอ่ะ
มันรู้สึกกระดิ่งอะไรยังไม่รู้
เออรู้สึกถึงเอ้ยกูจัดรูนมาปะเนี่ยเอามา
เริ่มผมไปเริ่มบูแล้วกัน
โหแล้วมึงเจอ Nasus เหรอ
ผมว่าเราแพ้ว่ะเราแบบ
กูก็ว่าเราแพ้ <laughs> กูดูจากตัวตรงข้ามเราพร้อมทะลวงกูแล้วเกิน
ไม่ได้คิดว่าจะได้ Teemo มาป่า
เออว่ะกูว่า
คือตอนแรกผมคิดว่าผมจะได้ดาเลียสเพราะว่าเลือกดาเลียสไว้
เพราะว่าป่ามันมีคนเล่นด้วย
แล้ว support กูเป็นเออร์กอด
เรียบร้อย
ฟาด
เรียบร้อยกูเรียบร้อย
เล่นยังไงวะเนี่ย
เป็นไปได้หมด
ฝั่งนู้นเขาดูตัวแบบดูตัวเป็นงานแล้ว support ก็เป็นตัว support โดยเฉพาะตัวกูเนี่ย
ดู มันดูมันเต้นใหญ่เลย
ดูจากชื่อแล้วไอ้หมอนี่เล่นเก่งแน่นอน
ดูมันกี้ดิดูมันกี้ดิไปหนุ่มน้อยเข้าเลนดีกว่า
เฮ้ย
<laughs>
มันไม่รู้แม้แต่ทำไม่ที่มันแต่จะต้องเลิกช่วยตีอะ
กูไม่รอดแล้วข้างล่างอ่ะ
ป่วยแล้วกูโอ้ย
เอาว่ะ
เจออะไรวะเนี่ย
แล้วกูต้องอยู่กับมันตั้งแต่นาทีที่1อ่ะยันนาทีที่10เอ้ยเราต้องคีป ช่วยด้วย
เรียบร้อย สู้ๆทุกคน
ได้เซ่ทำไมจำเป็น
มันบอกมันจะเอาเหรอเอออะไรเอาพี่จะเอาทำไมมันมีวอร์ดศัตรูอยู่ตรงนี้วะ
มันพร้อมทะลวงเว้ย บอกแล้วตอนนี้ฝั่งตรงข้ามมาถึงตัวคือตายเฮีย
อะ โอ้โห ตายไปถึงตัวสู้ๆแล้วกันครับ
มันจะตายช่วยด้วย
ถ้าเราดึงถึงเลทได้เราก็จะชนะ
กูจะไม่ถึงอยู่แล้วตอนนี้กูจะไม่ถึงครับโอ้โห
อย่ากลัว
กูว่ากูไม่รอดกูกลับดีกว่า สัตว์เอ้ย แต่ทีมเราค่อนข้างจะโอเคนะยกเว้นเลนกู
ไหน ใช่เหรอ
ดูบนข้างล่างเนี่ยถ้าทำไอ้เหี้ยอะไรก็ไม่รู้อะมันออกของมาไอ้นั่นอะไอ้ใบช่วยลาคีปอะ3 ใบอะยังเต็มตั้งแต่ต้นเกมอย่างตอนเนี้ยมันไม่ลาที่เหี้ยเลย เออได้แล้วได้แล้วสักทีเออลดแล้วลดแล้ว
พี่ใหญ่ดูถูกโอ้โหมันเข้าไอ้นี่ยากเข้าคลิปยากเอ้ยพี่ไปช่วยหน่อย
กำลังไปกูกำลังไป
เอามาดิ มาดิมาดิ มาดิครับ ก็มาดิครับ
เอออาลีมาอาลีมา
อย่าไปกลัว สวยต่อ
เออไม่ได้เอาว่ะ
โอ้โห มาก่อนเลยเรามาก่อนดิ โอ้โหไม่มีสมัยด้วยนะ
ไม่เป็นไรไม่ต้องสนใจนะ
ลากมาหน่อยลากมาหน่อย <laughs> แล้วโยนโดยืนตี <laughs> ไม่มีสมัยด้วย
เพียวเพียวเพียว
เผ่าคนแค้เก่งแน่นอน
คนแค่เกมนี้เก่งอย่างนี้
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมันพุ่งมาสมัยเรียบร้อย ไปแล้วเจอกัน
เออถึงมันจะมั่วๆซั่วๆแต่มันก็ double kill แล้วเว้ยแต่เขาบอกว่าคนประเภทเนี้ยมีพลังแฝงแล้วกูจะตายแล้ว
แต่ผมไม่อยากได้คิวอ่ะ ผม assist ผม assist สี่อีกแล้ว assist นำอีกแล้วอะ
passive ทำงาน
เอ้า ผมกำลังฝืนแล้วผมกำลังจะตาย ผมกำลังจะตาย
โอ้โหข้างล่างดุอย่างกับหมา
เฮ้ย ไอ้ยอย่าเอากู อย่าเอากู อ๋อ
เรียบร้อย Nasus ซัดหัวเข้าไป
แต่ตายอ่ะพี่ผมตายผมโดนตุ๋ย assist ห้าพี่ทำไม support พี่ไม่มี assist เลยวะ
ไม่ ก็กูเนี่ยกูกับ sup assist สองแล้วตอนนี้ข้างล่างอ่ะมึงดูแล้วเอ๊ะมันอยู่นี่เหรอเว้ย
เออมันเข้ามาบอร์ดนะมันการผมแกง
ออฟช่วยด้วย
อืม พี่ผม
พี่ได้จากไปละโดยสมบูรณ์
เขาไม่ช่วยด้วยพี่คือพี่จะตายแล้ว
ใช่มันอ้อมมาข้างล่างคือ sup กูนี่แบบเล่นเป็น carry เลย
มันบอกใครบอกกูจะเล่นซับให้มึง
นั่นแหละวันเราเกิดมาต้องไอ้นี่ไว้ตนไม่ได้เพิ่งเห็นตน
เอาหน่อยงัดมันมาหน่อยเพื่อน
ได้
น่าตายอยู่ ไม่ไปไป เท่าไหนก็เท่านั้น ไปละ
ขอบคุณครับ
อ๋อมันไปย้ำบนแล้ววะ
ไอออฟระวังอลิไอออฟอยู่เนี่ย
ต้องรอมังกร
ออฟ
ได้อยู่
ทำให้
มานี่มานี่ ได้ละ30 วิ
มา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 
แล้วทำไมไม่งัดมาล่ะพี่โอ้โห รอเป็นชาติกูตาย
แกไม่รอด
พี่ พี่พี่กะจะแบบไม่งัดไม่อะไรกลับมาข้างหลังเพื่อที่จะได้คิวเลยอะ
เขาทำทุกอย่างเพื่อให้ทีมเสียเปรียบนะ
<laughs>
บอก
อันนั้นคือจุดประสงค์หลักใช่ไหม
นี่มึงมันปูยี่ปูยำกูเต็มที่เลยข้างล่าง
ผมไม่โอเคเว้ยอะไรที่มันควรทำได้มันไม่ทำ
กูไม่โอเคตั้งแต่มาอยู่กับกูละ
เออกดซับ <laughs> หรือผมแบบไม่เข้าใจ meta วะ มันคือ meta ใช่ไหมบอกหน่อย
มันคือเมตาเว้ย ไอออฟอลิไปเหี้ย
โอ้โห
อ๋อโอ้โห
ได้
กูกำลังไปกูกำลังไปอู้
โอ้ยไม่ได้แล้วมั้งไอ้เหี้ย
จนแบบถึงขั้นสุด
เปิดเลยเพื่อน อ้าวเริ่มเหลือน้อย ไปตรงไหนก็ไม่ได้
ไม่มีใครพร้อมกูบอกแค่นี้
ปักห่ำเอ้ยทำไมมันมาถึงก่อนแล้ว
เขาเข้าไปทำอะไร
โอ้โห โอ้โห
เรียบร้อย
โอ้โหแล้วมันมาถึงก่อน
หมดทุกอย่างนี้
มึงเห็นก่อนว่ากูเอาแล้วมันก็เดินมาทำไมมันมาถึงก่อน
จะเสียงไมค์ไม่ดูด
โอ้ my god น่ารักจริงๆไม่ต้องเอาแล้วล่ะ object อะ
ฆ่าคนเนาะ
save ไปก่อนพี่ป่ามันหายเลย
ป่าไม่หายแล้วกูจะหายแทนตอนเนี้ยข้างล่างครับกูไม่ทำอะไรเลยอ่ะกูเล่นยังไงให้มันเป็น
มาหมดแล้ว
top lane
ผมเลิกหวังว่ามันจะทำหน้าที่ซับตั้งแต่มันเลือกตัวมาแล้วพี่
ไอ้เหี้ยแม่งท้อเลยอ่ะ มึงเจอแซงคิงดึงแน่ตรงกลางอ่ะ
สักตัว
เฮ้ยแต่มันเอาว่ะเฮ้ยแต่มันได้อยู่นะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยล่างไปเฮ้ยล่างไปสองตัว
สักตัวเออสักตัวแค่นั้นแหละ
เออ สัตว์
ก็มันก็ยังจะเสือกได้อยู่
แม่งได้คิวอยู่คนเดียวไอ้เหี้ย
ตัวคอคงจะเกิดหรอกกระบอกซับมาอยู่นี่ carry มาอยู่นี่กลางมาอยู่นี่ ทุกตัวมาอยู่นี่
ทุกตัวอยู่นั่นเพราะว่ามีออฟอยู่
my god
เฮ้ยเดี๋ยววัวป้อมล่างให้
อ๋อ
ยิงครับยิงครับยิงครับ
อ๋อ
เรียบร้อย
เพื่อน ฮัลโหล
รอบอทแบบกระโดดว่ะ โอเค
ไม่เอากันแล้วใช่ไหม
ไปแล้วครับถอยแล้วครับ อีทีมกูออบเจกต์โคตรเก่งเลยเอาอะ เฮ้ยออฟ
อืมมันไม่มีใครมาช่วยอ่ะ
มันเออด้วย
มันไม่มีใครช่วยผมเหมือนที่เขาช่วยทีมตัวเองอ่ะ
แล้วพี่บอกแล้วว่าตอนนี้พี่มาแล้ว
โคตรน่าเศร้า มาแล้วเหรอพี่
พี่ได้นี่แหละคาเคนแล้ว
แจ๋วก็ที่
หลังจากนี้ล่ะสกอร์จะผลิตแบบเป็นกอบเป็นกำพี่บอกแค่นี้
แล้วมังกรแล้วก็บัฟทุกอย่างก็จะไม่ได้แล้ว
ใช่ไม่เป็นไรเราข้าว
พี่รู้ว่าสุดท้ายออฟไฟเราจะแพ้
ใช่ <coughs> โลกเรามันโหดร้ายเสมอ
ใช่ไหม
อุ๊ย สแต็กเท่าไหร่อะ400ในนาทีที่18ออฟหนีเร็ว
โคตรน่าเบื่อ เจอ
เอานะแล้วทุกอย่างมันจะผ่านไปได้ด้วยดี กูเชื่อว่ามันขึ้นบ้านเราไม่ได้เว้ยมั่นใจกูมั่นใจในศักยภาพซับทีมเราเว้ย
มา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 
มึงดูดิ
แต่พี่ทำได้แค่ลาดนี่มันเหมือนไม่อยากจะนับคนนะ
มันเป็น AI เว้ย
อ๋อมันเป็น AI นี่หว่าโอ้ลืมไปเลยคือผมว่าผมก็ไม่ได้แก๊งแย่นะต้นเกมแก๊งบนผมก็ได้แก๊งล่างผมก็ได้มังกรนั่นแหละสภาพทำอะไรไม่ได้หรอกอย่าเรียกว่ากูไม่ไปแล้วกันนะ
มันเป็น เอ้าแล้วมังกรกูได้
โหพี่ทำดีมาก
เอ้าแล้วกูได้ตัวไอ้ออฟ ออฟพี่ทำมังกรออฟโคตรเท่ ออฟจ้า
โอ้โหมีแต่คนไล่
Hello, motherfucker.
พี่ว่าผมจะรอดไหม
กูอะรอดไหมเอาแค่เนี้ย กูอะรอดไหม <laughs> ไอ้มึงอะรอดแต่กูอะรอดไหมแต่น้อยพี่เอามังกรไหมทีมเราได้นะเว้ย
ดีแล้วพี่แบบผมโคตรชื่นใจที่พี่ได้อะ
ไงล่ะโคตรเท่กูบอกเลยมันต้องเล่นยาแรงนะเว้ยโดยการออกดักคลิกมันต้องแบบคลิกคลิก แล้วบอกเลยว่าใจพี่มาแล้วใช่ไหมมันเหมือนก้อนเนื้อว่ะมึงตัวแรกข้างบนน่ะไอ้ตัวนั้นดูดิ โอ้โหมันใส่ทุกอย่างไอ้เหี้ย
โอ้โหยังจะถึง <laughs> ไปไกลจังวะ
ใส่ทุกอย่างที่มี
ไปเด็กไปเด็กไปเด็ก อยากได้มากๆโอ้โห้
เฮ ยโดนล่อซื้อไอ้เหี้ย
โอ้โหซับอยู่หลัง Teemo เอ้ยทำอะไรหน่อย โอ้โหเรื่องร้านนี่ไม่เคยเกี่ยงไอ้เหี้ย
โอ้ย อ๋อมันทุบหน้าก
ตีตาบูอดให้แล้วพี่
โอ้โหแฟดเบากูไอ้เหี้ย
โอ้โห โอ้โหกูตาย แตกหมด ดูทรงและตายหมด
ว้าตายหมดไอ้เหี้ย หนีทำไมแทนที่จะสู้เพื่อเพื่อน
อ่า
อ้าวชัดดาวด้วย โอ้ยร้านยังเก่ง
รับลัดช็อต
แต่ข้างล่างได้อยู่นะไม่ได้ละข้างล่างไม่ได้ละตายละ <laughs> มันมีแฟดไอ้เหี้ยจะมีแฟดวิญญาณรอดอยู่ทีมกูมันไอ้บลื้อบอกงั้นแล้ว
โอ้โห
ถอยถอยถอย
ดูดิดูทีมเขาพยายามที่จะยึดพื้นที่แล้วดูทีมกู
อ้ายทีมกูต้องทำเฮียอะไรเลย
อ๋อ
อ๋อแล้วกู
ดูดิ
ทีมกูไอ้
อ่า
น่ารักน่าชังกันจริง
ทีมเขาทำทุกอย่างเพื่อจะยึดพื้นที่ส่วนทีมกู ไม่ทำอะไรสักอย่าง แล้วก็ไปทำไอ้
ๆเรียบร้อยเอ้ยมังกรว่ะ
ดู support คิวอีกแล้ว
เออเดี๋ยว support คิว
จะเลยแล้วเมื่อไหร่ตัว core ทีมจะเกิดสักทีเนี่ยเกิดจะบ่อนี่
ไอ้เหี้ย27กู อ้าวมึงกับกูไม่ต่างกันนี่37โอเคถือว่าเท่าเทียม
Assist ผม13 assist support คือ4
เฮียละคิว7นี่ร่ำรวยเงินทองนี่ผ่า
น่ารักจริงๆเลยว่ะทีมกูเห็นแล้วอยากหยิกแก้มไม่ขาด
อุ้ยหยิกแก้มเลยแต่มันก็พอมีแววที่จะสู้ได้นะเพราะว่า support เก่งๆ
ผมไม่เห็นเลย อะไรคือแววที่ว่า
ไม่รู้อ่ะ
ผมไม่รู้สึกถึงมันเลยวะอ๋อ กูตาย
กูมาออฟเอาเรียบร้อย
นั่นแหละ
แล้วกูตายอีกทีนะซัดมาไอสัตว์
ซับยังฟาร์มอยู่เลยอ่ะมันไม่แม้แต่แบบไปทำ vision เอาไว้อ่ะบารอนมันเกิดแล้วเออมังกรเพิ่งตายไปแทนที่ไปแย่งทำ vision ตรงนี้ก่อนไม่ทำกูฟาร์ม
ใครทำพี่อะไรทำเอาบาลอนกันอยู่เนี่ยเพื่อน
อืม อะไร คือถ้าไม่ใช่ช็อตลาสก็คือทำอะไรกันไม่ได้เลยใช่ไหมเนี่ย ได้บารอน
ไอออฟได้บาลอนเฉย
ทำภารกิจ พิชิตความตาย ตีมันไอ
เออแล้วกู้มาไง แล้วกูฉาบฉวยไงจังหวะนี้
ชี้บนชี้บนรวยๆไป
กูมาโอ้โหอันซับไปเบิ้ลเลย
ไง support
กูภูมิใจว่ะ
support ที่จริงใจผมเห็นใน commu เขาโพสต์ว่าทำไม
กูภูมิ
support ดีๆถึงอยู่แต่ใน quick play คะนี่แหละ support ดีๆใน
เออ
quick play เฮ้ยจบเกมแล้ว ตีป้อมเลยเพื่อนตีป้อมไป แย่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 เอ้า โดนชามอีก
พี่ดีใจทุกครั้งเลยนะที่แบบพี่เห็น support ที่เติบโตนอกเลนอ่ะที่พี่เลี้ยงมากับมือ
เออว่ะน่าดีใจนะทำไมมันไม่เหมือนคนอื่นเขามั่งวะแบบเจอแบบปกติอะแล้วดูดิ creep lane แย่งยังไม่พอจะไปเอาในป่ากูอีกเหรอ
การเจริญเติบโตอย่างสมบูรณ์
จะร้องไห้วะเกมแรกของวันก็โดนซะแล้ว โอ้โหกูแตก
ว้าเรียบร้อย
เมื่อไหร่กูจะมีวอร์ดแบบในพุ่มกับเขาบ้างวะเก็บไว้ทำไม
หรือว่าคนที่รออยู่นี้ไม่มีอยู่จริง เฮ้ยเพื่อนมึงโดนไล่ไม่ช่วยเลยเหรอ
ไม่มีหรอกคำว่าทีมไหม
เฮ้ย
เอาอ๋อ อะไรวะน่า
เฮ้ยเอาไว้เอาแล้วไอ้ออฟเพื่อนเอาแล้ว
ผมก็อยากเอากับมันบ้าง
เฮ้ยอาลีกับ Nasus อยู่นู่นนะ
ทำไมผมจะตายเองวะ
เพื่อนถึกมากตอนนี้
ไอ้เฮียนั่นมันกลับแล้วเดี๋ยวพี่
โอ้โห เฮ้ยเฮียมีโจรกลับใจว่ะเฮ้ยออฟมีโจรกลับใจออฟโอ้โหหมดดวง
เออ
เอาดิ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 เฮ้ยออฟมีคนวางข้างหลัง
เออผมก็อยากกลับใจเหมือนกันพี่ ไม่สนผมจะเอา ผมได้ละ
เฮียแล้วได้ด้วย
ผมได้ละ
เฮ้ยมีคนทำภารกิจไว้ค่ะ
เย้ เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะ
ไม่ต้องกลับไม่ให้กลับ
เอาว่ะ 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 ทีเดียวหัวแบะเลยค่าเท่าไหร่759ไม่กอด
โอ้โห กูสู้ไม่ได้ เฮ้ยน้อยใจ
เฮ้ยโดนเหตุ
กูตาย
มีคนโดนเหตุ เก็บเห็ดเหรอติดคุกนะ
ไอ้เหี้ย ยายแค่มาเก็บเห็ดเองลูกเอ้ย
ตา
no
ย
นี่ข้างล่างป้อมมันจะเกิดแล้ววะ
เฮ้ย ไอ้จิ๊บโอ้โหหลบแบบดิจิมอน
โอ้ย อ๋อมึงกันเนียนๆไปตีบ้านได้ปะแบบหลบตามพุ่มไปเรื่อยๆอ่ะ
พี่วอร์ดเต็มพุ่มเลย support ผมไม่มีเลยไม่ได้วอร์ดวอร์ดตามพุ่มแต่แทบไม่มีเลย
อย่างตึง
ที่เห็นสว่างนั่นคือเห็ดนะนะโอ้โหดูดิเห็นไหมเห็นไหมดู sup เขา object จะเกิดมาวอร์ดเป็นไง sup กูฟาร์มไอ้เหี้ย Nasus อยู่ล่าง เล่นเถอะ Nasus อยู่ล่าง
Nasus อยู่บนแล้ว
อ่ะ
อ๋อ
อ่ะผมตายแล้ว ยิงระเบิดออก
เฮ้ยกระโดดไปทำไม
อ่า
โอ้โหมันไม่ตายด้วยเอาตายเฉย
เรียบร้อยไม่ตายหมด
ใครอยู่ก็อยู่ไกลปุ๊แต่เอาต้องช่วยพี่ก่อนตอนนี้เพราะว่ายุงมันตอมพี่จนอ้วนหมดแล้วที่แขนพี่
ที่เราทำบุญเนี่ย
เออว่ะ
เมื่อไหร่เราจะมีกับเขาบ้างวะอย่างเงี้ยไม่ได้แฟนนะไอ้เหี้ย
เนี่ย
support ที่ดีเนี่ย
น้อยใจในวาสนาไอ้แผลพวกเรา
จริงพี่เนี่ยตรงนี้สว่างเดี๋ยวไม่ใช่พระวอดนะเห็นลูกซาลาเปาที่วางตามพื้น
ทีมเรามีคนแค้กี่คนวะ3 คนเฮ้ยเรารวมพลังคนแค้เลยนะเว้ยเฮ้ยมันจะเอาบาลอนวะเฮ้ยจังหวะนี้มันตุ๋ย
ใช่ตามคน มาหน่อย โอ้ย
กูบอกมึงแล้วเพื่อนฆ่าได้อีกแล้ว
โอ้ย มังกร มังกร
ไม่ให้กลับ Nasus
เออ โอ้ย พี่ช่วยด้วย ช่วยด้วย
เอ้าชนะเว้ยอ๊อฟ
โอ้ยอ้าว อะไรวะเนี่ย อะไรวะกิ
ไอ้เหี้ย
โง่ชิบหาย
ไอ้เหี้ย
แม่งเอ้ย
อะไรวะ